สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับหญิงนวภูมิบ้านไทยนะคะ วันนี้หญิงก็พามาชมบ้านไม้สักทองหลังสวยๆกันที่วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ที่อำเภอไทรโยคค่ะ กับวิวแม่น้ำสวยๆและบ้านไม้สักทองสวยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะขึ้นสู่ตัวบ้านนะคะ ต้องบอกขนาดของตัวบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ 6 เมตรคูณ 6 เมตร 50 ค่ะ ซึ่งก็จะมีห้องนั่งเล่นและก็อีกหนึ่งห้องนอน และมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมภายในตัวบ้านกันเลยดีกว่านะคะ ตามหญิงกันมาเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันดีกว่านะคะว่าในตัวบ้านหลังขนาดนี้มีอะไรให้เราชมกันบ้างค่ะ ในส่วนของระเบียงนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่ 3 เมตรคูณ 3 เมตรนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นประตูนะคะที่เข้าไปสู่ห้องนั่งเล่นนะคะ อย่างที่หญิงบอกขนาดกับตัวห้องไว้ เมื่อสักครู่นี้นะคะว่า เรามีในส่วนของตัวห้องนั่งเล่น และก็ส่วนของห้องนอน ก็อย่างที่บอกต้นคลิปนะคะว่าหลังนี้นะคะเป็นขนาดที่กระทัดรัด เราก็จะมีให้ 1 ห้องนอนและก็ 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ แต่ในส่วนของลูกค้าท่านนี้นะคะ ประยุกต์เป็นห้องนั่งทานข้าวค่ะ ก็จะมีโต๊ะกลมที่สามารถวางทานข้าวได้ถึง 4 ที่นั่งกันเลยค่ะ หรืออยากทำเป็นห้องนั่งเล่นก็สามารถที่จะวางด้านนี้เป็นโซฟาและอีกด้านนี้ก็จะเป็นวางทีวีได้เลยค่ะ เป็นขนาดห้องที่ พอเหมาะน่ารักน่ารักค่ะ ในส่วนของห้องนอนนี้นะคะ เราก็จะมีประตูกั้นระหว่างตัวห้องนั่งเล่นและห้องนอนให้เพื่อเป็นสัดส่วนค่ะ ขนาดของห้องนอนนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 3 เมตรคูณ 6 เมตรค่ะ จะเป็นเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า และโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และนี่ที่เห็นนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างๆเหลือให้เรา ใช้สอยได้อีกเยอะเลยค่ะ ก็จะเห็นอย่างที่หญิงยืนอยู่นะคะ ที่กางให้ดูอยากให้เห็นว่าห้องเรา กว้างขวาง ไม่ได้แออัดอย่างที่เห็นจากภายนอกตัวบ้านเลยนะคะ ในส่วนของประตูห้องน้ำนะคะ หรือถ้า เดินจะเข้าตัวบ้านจนถึงมาตัวห้องตรงนี้ เราใช้เป็นระบบบานเลื่อนทั้งหมดเลยค่ะ การที่เราใช้บานเลื่อนนี้นะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่ใช้สอยค่ะ นี่ค่ะ สุขภัณฑ์ในส่วนอื่นๆ เราก็จะมีให้ครบเลยนะคะ สามารถพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ มีทั้งอ่างล้างหน้าตัวกระจกและที่แขวนผ้าค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศที่สามารถระบายกลิ่นจากภายในออกสู่ไปข้างนอก เพื่อไม่ให้อับชื้นได้ค่ะ ที่เห็นทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นช่อง service ค่ะ ซึ่งเราก็จะมาซ่อนไว้ภายในตัวห้องน้ำนะคะ เพื่อไว้ดูแลบำรุงรักษาตัวบ้านระยะยาวกันไปเลยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะกับงานบ้านไม้สักนวภูมิบ้านไทยของเรานะคะ สีของตัวบ้านก็จะเงางามวับจับตากันไปเลยค่ะ สังเกตจากสีที่เวลาสะท้อนจากแสงแดดเห็นความเงาของเขาแล้ว เหลืองสวยอร่ามจริงๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับอีกหนึ่งผลงานของนวภูมิบ้านไทยนะคะ เนรมิตและรังสรรค์กับบ้านไม้สักทองสวยๆเหลืองทองอร่ามกันไปเลยค่ะ บอกความสำเร็จของคุณอย่างภาคภูมิใจผ่านบ้านไม้สักทองโดยนวภูมิบ้านไทยค่ะ และอยากได้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรหาหญิงได้เลยนะคะ 062-802-6666 ค่ะ